สรยุทธ เดือดเจอเรียกไอ้ อ่านข่าวเอียงซัดกลับมาให้ผมตบแล้วอย่าสวนนะ สรยุทธ สุทัศนจินดา เดือดกลางรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ หลังโดนเรียกไอ้ วิจารณ์อ่านข่าวเอียง เรื่องสสต้นกล้าพรรคก้าวไกล ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สรยุทธ สุทัศนจินดาได้นำเสนอข่าว นายจรยุทธ จตุรพรประสิทธิ์ หรือต้นกล้า สสพรรคก้าวไกล กับกรณีการทะเลาะวิวาทในร้านแห่งหนึ่ง โดยช่วงหนึ่งของการนำเสนอนั้นได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นเรียกสรยุทธว่าไอ้แล้วบอกว่าอย่าเอียง พูดเรื่องนี้ โดยสรยุทธได้บอกว่าอะไรวะ อ๋อ คุณมายืนแล้วผมจะจบ ผมจะต่อย คุณอย่าสวนนะ จริยธรรมสูงส่ง มายืนแล้วผมตบที ต่อยทีนะ อย่าสวนนะเว้ย เป็นคนดีก็ต้องดีถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นี่บังเอิญผมไม่ใช่สสผมเป็นมนุษย์ไง เดี๋ยวต้องตามตัวมาซักนิดนึง มาให้กูตบกูต่อยซักหน่อยเถอะ แล้วอย่าสวนนะ โดยน้องไบร์ทก็ได้บอกว่า นี่ทางสสทำเพื่อปกป้องเพื่อนที่เป็นผู้หญิงโดนคุกคามก่อน